กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้ผมพาหมู่เจ้ามาบุกร้านดอกไม้บลูมสเตอร์ลานนะครับซึ่งอยู่ข้างหลังผมนี่เองเดี๋ยวผมสิพาหมู่เจ้าเข้าไปนะครับผม เดี๋ยวจะเข้าไปพาไปชมร้านดอกไม้อยู่สวีเดนว่าเป็นจั่งใดเดี๋ยวผมจะหันกล้องนะครับ โอเคครับเราจะได้ก็ได้เข้ามาแล้วนะครับผม บรรยากาศก็จะประมาณนี้ผู้ใดที่รักธรรมชาติหรือชอบตกแต่งบ้านนี่หยังซี้ นั่นล่ะครับผมก็จะพามาเบิ่งบรรยากาศร้านดอกไม้ของสวีเดนมันเป็นจั่งใด ก็จะมีพวก นี่อันนี้มีอยู่บ้านเราแน่นอน ว่านหางอีแข้หรือว่านหางจระเข้ครับผม น่ารักดีครับผม ราคาก็จะอยู่ประมาณเท่าใดบุครับผมอ๋อต้นละ99โครนครับผม ก็มีต้น อิหยังแหน่บุครับผมหลากหลายมาก เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องชมแบบ ชิลๆนะครับผม นี่ครับนี่ ต้นนี้ต้นอิหยังบุบ้านเราผมก็จำบ่ได้ผมบ่ค่อยเก่งนะครับเกี่ยวกับดอกไม้แต่ว่าผมชอบผมว่ามัน งามดี บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับผม มีคนเฒ่าคนแก่อยู่นี่เขาเจ้ามักมาซื้อครับผม อันนี้ก็เป็นโซนแรกนะครับ จะมี ประมาณนี้แหละครับผม นี่ก็สิเป็นต้น บักนาวนะครับเพราะว่าตอนนี้มันใกล้เข้าหน้าร้อนแล้วเขาเจ้าก็จะเอาต้นบักนาวมา นาวงามๆกำลังเกิดดอกครับผม มีหน่วยมันด้วย หน่วยบักนาวครับผม นี่ ป้ายบักนาว ต้นบักส้ม ต้นบักส้ม ประมาณนี้นะครับต้นส้มน้อย น่ารักดีครับผม ก็สิเป็นประมาณนี้ ต้น นี้ก็ต้น อันนี้ต้นอันนี้บ้านเราฮิตอยู่ครับผม เรียกว่าต้นเขียวมรกตส่วนผมจำบ่ผิดนะครับเขียวมรกต สวยดีครับผมต้นละประมาณ200โครน ต้นอันนี้ ต้นอิหยังบุครับผู้ใดรู้ก็ คอมเมนต์ใต้ล่างมาได้นะครับผมบอกผมด้วย ผมอาจจะบ่ได้เก่งขนาดนั้นครับผม มีศึกษามาบ้างแต่ว่ามันหลายชนิดครับผม นี่ก็ต้นยางอินเดียด่างครับผมน่ารักดี อันนี้มีอยู่บ้านนะครับผม ยางอินเดียด่าง น่ารักดี ปีเป็น ลิ้นมังกร ด่างกับลิ้นมังกรพันธุ์หยังบุครับ มี พวกนี้ ก็งามดีครับผม ต้นหวายก็มีนะครับหวาย เนี่ยต้นหวายนะผมคิดว่าเนี่ย หวายที่เอามากินขมๆบ้านเราที่มีหนามคล้ายๆเลยครับผม เขียวมรกตน้อย เดี๋ยวเราไปต่อครับผม อีกหน่อยจะเข้าโพส ก็คือเป็นเทศกาลกินไข่นะครับก็จะประมาณนี้ น่ารักดีเอาไปห้อยหน้าประตูเทศกาลกินไข่ของสวีเดนอยู่นี่ครับผมเทศกาลฤดูใบไม้ กำลังเกิด ประมาณนี้ครับผมน่ารัก เป็นไข่เอาไปห้อย เขาจะประดับบ้านกันเป็นรูปไก่ ไก่จั่งซี้ครับผม ไก่ ไผอยากเอาไปตั้งบ้าน โตละประมาณ130โครนเป็นไข่เป็นหยังนิดๆหน่อยๆเป็นจั่งซี้ก็มีครับแบบ อันน้อยๆ จั่งซี้กุหลาบหิน ประมาณนั้นครับผม นี่ก็เป็นพวกกุหลาบหินพันธุ์ต่างๆสวยดีครับผม ปลูกง่ายๆครับกุหลาบหินอยู่บ้านก็มีอยู่เด้อ มีกุหลาบหินแบบมีดอกแล้วนะครับผม ดอกมันงามดี กุหลาบหิน มีพวก กระบองเพชรครับผม นี่ผู้ใดสายกระบองเพชร มีประมาณนี้ครับอยู่สวีเดนมีบ่หลายพันดอกครับผม นี่ ผมจะถ่ายเบิ่ง ประมาณนี้ครับผม บนอีก ต้นใหญ่ก็จะมี ประมาณนี้ครับผมต้นละ59โครน ประมาณนี้ ครับผม ก็ปึ๊บโอ้หลายครับผม บ่มีขากล้องทันได้มีงบซื้อครับผม <laughs> ปวดขาอันนี้ก็โอ้สวยดีครับผมจัด ธรรมชาติดี ต้นอันนี้ เขาเจ้าจะฮิตไปใส่ในครัวนะครับมันจะดูดพวกสารพิษ เดี๋ยวจะให้กล้องโฟกัสบางเทื่อก็บ่โฟกัสได้กล้องก็เด้ เนี่ยดูดสารพิษสารน้ำมันเอาไว้ในบ้านดูดฝุ่นดูดหยังครับผม เขาว่ากันแล้วนะมันจะปล่อยออกซิเจนให้ นี่งามดีครับผม ก็จะเป็นต้นดอกไม้เล็กๆน้อยๆครับผม เป็นต้นอันนี้บ้านเราน่าจะมีอยู่ต้นจั่งซี้หลายอยู่ผมคิดว่า ก็สิประมาณนี้ อันนี้ก็ฮิตอยู่ช่วงแรกๆที่เห็นเขาฮิต ตอนนี้ก็ยังฮิตอยู่มั้ง ผมจำบ่ได้ว่าชื่อหยัง ผู้ใด รู้จักก็ เขียนมาบอกนะครับ ภาษาไทยต้นละ300โครน300 กรูนะครับผมนี่จะเป็น ต้นอิหยังบุแต่ว่างามดีครับ ผมชอบเนี่ย ประดับบ้าน นี่ก็จะเป็นโซนของ สับปะรด เขาเรียกว่าต้นสับปะรดอิหยังบุผมจำบ่ได้แต่ว่าสับปะรดอิหยังสักอย่างนี่แหละเนี่ย งามดีครับผม ผมก็จะพยายามถ่ายให้เบิ่ง เยอะที่สุดนะครับ ดอกมันสวยครับผม โฟกัสที่กล้องนี่ โฟกัสสิ ดอกมันเยอะสวยดีครับผมปึ๊บ ปึ๊บ มีดอกอิหยังบุครับ เอาไปห้อยมันก็จะ ตกลงมาจั่งซี้ครับผม งามดี ดอกมัน นี่เป็นพวกดอกไม้ โฟกัสที่กล้อง ทำไมไม่โฟกัส บางเทื่อกล้องบ่โฟกัสก็ขออภัยด้วยครับ ภาพอาจจะบ่ชัดแต่ว่าผมก็ จะพยายามเฮ็ดให้มันโฟกัสที่สุด ดอกไม้อยู่นี่ก็มีอยู่พันธุ์เดียวครับ พันธุ์นี้แหละ พันธุ์ไทยหรือหยังจะบ่ค่อยมีนานๆทีเขาก็จะเอาเข้ามา แต่ว่าอยู่นี่ฮิตซื้อให้กันอยู่ดอกไม้ บ่ว่าวันเกิดเทศกาลอิหยังจั่งซี้เขาก็จะซื้อ ส่วนมากดอกไม้ไปให้กัน นี่ครับผม กล้วยไม้อันนี้สีขาวครับผม สวย นี่พันธุ์ไทยเนี่ยนะอยู่บ้านเราน่าจะมีหลายเนี่ยพันธุ์เนี่ยครับผม เขาเรียกว่าพันธุ์หยังผมจำบ่ได้เคยศึกษาอยู่ อันนี้เป็นดอกสีม่วง สีชมพูประมาณนี้ครับผม สวยดี จะประมาณนี้ครับผมนี่เยอะ นี่ก็จะบ่ค่อย นี่ก็จะ ต้นละ200โครนประมาณนั้นครับผม มีสีหลากหลายสีม่วง สีเหลือง สวยครับผม อันนี้จะเป็นแบบดอกใหญ่หน่อย สวยครับผม สวยมาก ครับคลิปนี้ก็สำหรับ ผู้ใดที่เป็นสายดอกไม้ดอกไหลนะครับผมสายประดับบ้าน สายธรรมชาติ ก็จะถ่ายให้เบิ่งครับผม นี่เป็นต้นบักนาวต้นบักนาวน้อย น่ารักดีครับผม ลูกเกิดเต็มต้นเลย <laughs> ดกอีหลีครับผมแต่ว่าอยู่นี่มันปลูกบ่ค่อยเกิดดอกเพราะมันบ่มีแดดครับผมส่วนมากเขาเอาไปปลูกประดับแป๊บนึงเนี่ย เยอะครับผม ต้น บักนาว ต้นละ299ประมาณนั้น น่ารักดีครับผม นี่ก็เป็นต้น ไทรใบสักแต่ว่าบ่น่าจะมาจากไทยครับผม อยู่เมืองไทยก็ฮิตกันครับไทรใบสักเนี่ยอยู่บ้านผมมีต้นหนึ่งครับผมแต่ว่าบ่ได้ปลูกงามส่ำเขาแดดมันบ่ค่อยมีครับผม ไทรใบสักครับผม ประมาณนั้น ร้านนี้ก็อยู่สวีเดนก็สิชื่อ Blomsterland อันนี้ก็งามดีครับผม พามาบุกพาพี่น้องมาบุกพี่น้องอยู่เมืองไทยที่บ่อาจจะอยากรู้ว่าร้านดอกไม้อยู่นี่เป็นประมาณใดก็จะประมาณนี้ครับขายมีกระทงกระถาง นี่ครับผม เยอะ เยอะมากอันนี้ก็ต้นอิหยังผมก็บ่รู้ภาษาไทยก็เลย ชื่อมันครับผม ประมาณนี้ นี่ครับผม ใส่ใบสักอิหยังแหน่นี่ เขียวมรกตครับผมอันนี้มอนสเตเรล่า อยู่บ้านเขาก็ฮิตกันช่วงมีช่วงหนึ่งที่ช่วงโควิดมามอนสเตอร่าครับผม อันนี้ก็จะเป็นมอนสเตอร่าธรรมดาหรือเปล่าผมเบิ่งกัน นี่ก็จะเป็นมอนสเตอร่าใจแอนอยู่ครับแต่ว่ายังต้นน้อยอยู่คิดว่านะ ฉันผิดพลาดยังไปขออภัยครับผม นี่ต้นหนึ่งสวยครับผม เยอะครับต้นไม้ นี่โอ้กระถาง700โคนเลยครับผม นี่ก็เป็นลิ้นมังกรบ้านเฮาหลายอยู่ บ้านเฮาขายบ่ค่อยแพงลิ้นมังกรหยังแต่ว่าอยู่สวีเดน ขายค่อนข้างแพงครับผมเกือบ800กระถางเนี่ย ก็ส่วนอยากได้ก็ต้องซื้อแหละครับมันบ่มีเนาะ มันส่งมาไกลก็ธรรมดาก็ต้องขายแพงหน่อยครับผม นี่ต้นนี้ก็สวยครับผมประดับบ้าน500นี่ก็เป็นต้น อันนี้ผมจำบ่ได้ชื่อง่ายๆจำบ่ได้ครับผมมีอยู่ต้นหนึ่งบ่ได้งามคือเขาครับผมแรกๆงามอยู่แดดมันบ่มีครับผม700คือกันกระถางบักใหญ่เลยครับอย่างสูงเนี่ยถ่ายพี่น้องเบิ่ง อย่างงามเลย ครับผมนี่ก็จะประมาณนั้น บรรยากาศอันนี้ก็จะเป็นดินเป็นปุ๋ยเป็น พวกกระถาง ยาฆ่าหญ้าอิหยังนิดๆหน่อยๆครับผมสำหรับปลูกยามหน้าร้อนหน้าร้อนใกล้มาแล้วเขาก็จะเอาเข้ามา บรรยากาศจะประมาณนี้แหละครับผมนี่คือ ปึ๊บ ปึ๊บ ถ่ายแบบช้าๆบางช็อตก็จะไวๆหน่อยนะครับ ผมก็ขอโทษด้วยครับ อาจจะเบิ่งบ่ค่อยชัดปานใด ผมจะพยายามให้กล้องมันโฟกัสครับผม ตอนนี้บ้านเราก็มีอยู่ฮิตกันอยู่ครับ ปลูก เทิงหอเทิงหยังสวยครับผมตอน นี้จะเป็นโซน ดินโซนหยังครับผม โซนปุ๋ยจั่งว่าหลายๆอย่างถุงมือพวก รดน้ำพั่วอิหยังล่ะครับผมประมาณนั้น ครับผม ประมาณนี้ โอเคครับก็ประมาณนั้นก็บ่มีหยังมากผมก็ขอจบด้วยมุมสวยๆจั่งใดก็ชอบคลิปนี้หรือหยังก็ฝากกดไลก์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ นะครับข้างล่างสวัสดีครับ เจอกันครับผม